สารตลับเมตรที่มาวัดวัดหันดู
เอาไปกับพี่นะครับ สูงเกือบซ้ำป้ายเลย
เอาทำป้ายกันได้เอาเลยมาวัดเบิ้งสวัสดีครับพี่น้องผู้เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ มาเที่ยวปราจีนบุรีนะครับ3511เจ้าหน้าที่เรียกดูรถว่ารถผมเทรลเลอร์มันสูง ผมอยากรู้ว่ามันสูงเกินกฎหมายกำหนดหรือเปล่า
ผมบ่ทันได้บอกว่าสูงผมถามว่าเจ้าสูงบ่
เอาก็มันสูงอยู่แล้ว
เข้าใจอยู่ ผมถามว่ามันสูงบ่สูงจากเท่าไหร่
เอา ผมก็บริวัตรขับมาตรฐานกับจังซี่
เข้าใจอยู่ พอดีผมนำป๋ามาจากพุ่นละ
ผมก็เห็นจะออกมาจากป้อมผมก็เห็น
เพราะว่าผมไปลงPPM มา
ครับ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  อันนี้เป็นอย่างก็ปัญหารถผมเปิดเผยแล้วจะเพิ่งอันเดียวกันเลย
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าผมเห็นตามหน้าที่อยู่แล้วป๋า
เข้าใจครับเข้าใจ
อันนี้ผมก็อยากหูอยู่มันก็สูงแท้เพราะว่าเดี๋ยวป๋ามาเบิ้งสิป๋ามาเบิ้งสิป๋ามาเบิ้งสิ
โอ้ยเอาแน่มาวัดเบิ่งนะ เข้าใจเอาแน่วัดเบิ่งกันนะ สวัสดีครับดูนะครับ25 มิถุนา 65โอเค มาคนเดียวนะครับไม่มีบัดดี้นะครับ ช่วยดูให้หน่อย
เนี่ยป๋ามาเบิ้งสิก่อน
เอาเบิ้งก็เบิ้งอยู่หันแล้วแต่ว่า
เนี่ย
แล่นมาจากปีแล้วเนี่ย
อันนี้มันต่อมาทางสี่
อ่ะ
อันนี้มันต่อมาทางสี่บ่
อันนี้ก็ต่อมาเถอะผมขับเลย6 ปีแล้วท่านเนี่ย
เอากันก็ว่าทั้งสั้นก็ว่าทั้งสั้นผมบ่ได้ว่าหยังผมว่านี่มันสูง
<laughs> เอาผมไม่อยากเอาลงเพราะมันหัวมันสูงมันก็หูอยู่มันสูงแต่ว่า
อ๋อ
เขาเฮ็ดมาจังสี่เด้
โอเคผมก็เลยว่าบ่ได้ว่ากันเพราะว่าบ่มันแต่งเติมมันสีอยู่แล้ว
เอา แต่จริงจะเปลี่ยนออกแต่ว่าเพิ่นบ่เปลี่ยนให้ผมมาที่ขับรถแล้วว่าอะไร
โอ้ เดี๋ยวน้ำไปกินกันไป
ท่านอยากรู้จักเรานะครับ ท่านมาคนเดียว
อ๋อแต่มันเป็นจังซี่ผมก็บ่ได้ว่าหยังผมว่า มันสูงขึ้นมาบ่
สูงสูงสูง โอ้ยคือบริการคักน้อยอีพอ
เอา
เจ้าสิมีอนาคตที่เป็นห้วย
เอาตำรวจทางหลวงตอนนี้เป็นมิตรแต่ตัวไอ้
ไปไกลเลย ก็แม่นตัวเนาะผมก็เล่นทางหลวงเจ้าก็ทำงานแต่ที่ทางหลวง
แม่น
เขาหัวจักซื้อเลยนะ
สัญญากันโทษครับ
ฮะ
สัญญากันโทษ
สัญญากันโทษ
ครับ
โอ้ขออนุญาตเทวทอดหู
เอาบ่ ถ้าอยากหูจะซื้อว่ามันสูงมันเพราะอย่างมันสูง
อันนี้เบิ่งเด้อครับเด้อเพิ่นใจดีเพิ่นเอาน้ำเย็นกับกระทิงมาให้ หาบ่ได้หรอกตำรวจทางหลวงนะเบิ่งเอา เพิ่นสงสัยว่ารถผมสูงนะ สูงบ่สูงบ่รู้ผมบ่ได้เป็นผู้สั่งแต่ว่าผมขับมา7 ปีแล้วคันนั้นน่ะ
บ่มันสูงไอ้ตรงขอตอน
คือว่าแมนอยู่
แมนบ่ล่ะ
แมนแต่ว่า
เพราะตรงเขาจะเหนือป่าสังเกตเบิ่ง มันสิบ่สูงั
ม นเป็นบางคัน
แม่นบ่
อันนี้ท้ายมันต้องดอมท้ายมันตามปกติท้ายมันสูงที่คุณจะเสมอกันสังเกตเบิ่งก็ได้
มันออกแบบมาจาก เพราะว่ารถแบบนี้มันต้องออกแบบแล้วจดทะเบียนมันถูกต้องแล้ว
แม่นจดทะเบียนไว้แล้วจดทะเบียนได้เบิดเรียบร้อย
ผมเข้าใจอยู่ ที่เมื่อกี้เนี่ยผมว่าเอ๊ะมันก็สูงมันเหงียนขึ้นผมไม่เคยเห็นผมก็เลยนำป๋ามา
<laughs> ข้าเจ้าก็เคยเบิ่งอยู่โอ้ยรถเจ้าคือท้ายดอมแท้แสดงว่าน้ำหนักเกินผมเอาน้ำใบน้ำหนักให้เบิ่งเลยผมบ่มีปัญหา
บ่ไอ้น้ำหนักผมบ่ได้ถามป๋าเลยผมถามว่าเป็นยังคือสูง
เข้าใจอยู่ข้าเจ้าสงสัยมันเป็นหยังคือดากดอมมันหนักที่ข้าเจ้าว่า
แม่
ผมก็เอาใบน้ำหนักให้เบิ่งแต่ว่าไอ้หัวมันสูงเพราะว่ามันเป็นมาสิจดทะเบียนมาก็แต่7 ปีแล้วยุ่นน่ะ
อ่ะป๋าอ่ะ
โอ้ยมีหลวงพ่องามแต่ว่าเนี่ยว่า
พ่อแก
คนแหละ แม่นแล้วก็
พ่อแก
นี่ เห็นบ่
ฮะ
เนี่ย
ป๋าสักยังมา
ก็พ่อแก่ตัวเนาะ บ่จักพ่อแก่
ลือลือลือบ่
เออ
ยันลือลือบ่
เนี่ยกระสั้นตัว เคยบ่สั้นก็สิบ่ฮู้จักกันตัวหั่นน่ะ
อ่ะลูกหลานบ่มีหยังดอกตรวจตามไปนั่นล่ะ
ดีแล้วเฮ็ดงานบ่ได้ว่าดอก แต่ว่าคือมาผู้เดียวหั่นนี่
บ่ผมไปลง PTM มาเอ๊ะเบิ่งกันได้ตัว
เว้ยก็จักกันเนาะ
ไปลง PTM อยู่หน่วยมาพอดีไปตัดผมเห็นง่ายนี่เด้
เย้ ปะโตคือใจดีแท้เจ้าไหม
นี่ไปลง PTM มา ที่ปั๊บเขาไว้เนี่ยก็เลยไป นี่ไปลง PTM มา
เออ
นี่ไปลง PTM
คันมือลังเทือจากนอนนี่สิแวะป้อมได้บ่นี่ยามจากนอนนี่
ได้ก็ไปเข้าห้องน้ำ
บ่ฝืนได้เพราะว่าคันฝืนมันอันตรายได้
เอามันก็เป็นกฎของการขับรถอยู่แม่น
อ้าวกะฮู้เจ้าว่าขันจากนอนก็พัก
แม่นนี่ป๋าก็แต่งตัวถูกต้องแล้ว
เอ้า
แม่
ขับรถสาธารณะมันต้องถึงเตี้ย
ถูกต้อง
คนที่บ่เรียนรู้
แม่น
เกี่ยวกับงานขับรถสาธารณะนี่แต่งตัวแบบ แล้วเงินเดือน
แม่น
30,000นี่ใส่รองเท้าแตะ
เอาผมเห็นผมเคยตรวจรถเราบางคนก็แต่งตัวรองเท้าแตะมันก็บ่ผมก็ตักเตือนผมก็บ่เคยเขียนใบสั่งนะ
เสื้อยืดมันบ่แม่นได้คนไหน มันบ่ มันบ่ถูกดอกเฮ็ดบ่ถูก เพราะว่า กฎกระทรวงเขาเจ้ามาไว้แล้วการขับรถสาธารณะเป็นจังได
ครับ
บ่แม่นว่าครูภาคลักจำแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เอ้าเฝ้าได้เนี่ยเสียตู้ไปลง
อ่ะ นะ
โชคดีโชคดี
ครับไป
ครับผม
รถมันหลายนะ
แม่นอยู่แม่นอยู่
รถมันหลายนะ
<coughs> ขอบคุณ
ไป ลงใส่ไปลงใส่
นี่เนี่ยโรงงานยังก็อันเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าไปเนี่ย
อ๋อเห็นเอาอยู่เด้อ
อยู่โซนบ้านกอกสมบูรณ์หน้าตรงข้ามเลย
เอาของก่อสมบูรณ์นี่นะ
เลย
อ๋อ
บิ๊กซี่ไปหน่อยนึงอ่ะ
ตอนนี้ยังก็ไปหาผมอยู่ป้อมเด้อ
ครับ
ป๋าซื้อหยังก่อน
ฮะ
ป๋าซื้อหยัง
เอาเบิ้งเนี่ยก็ได้ไหมบอกว่าเถอะดอก
ป๋าเป็งอินบ่
เป็งทองมันจะเป็งอินไหม
เออนายป๋าเป็งทอง ขอเบอร์โทรแน่
โอ้ย เขียนเอาแต่บ่บอกเลยเนี่ยมันกำลังไล่อยู่
ผมมี
ไปเดี๋ยวมันจะไปหาดอกคนนะ
โอเค
โชคดีโชคดี
มียังก็ไปหาผมที่ตู้ได้
ครับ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  ขอบคุณนะครับ โอ้ย ไปยังมันก็ได้อันไปยังมันก็ได้อัน ของเดี๋ยวเนาะมันก็ได้ของไอ้ยังก็ได้สินบนที่3511นะครับทะเบียน โซเชอร์ก็5073นั่นแล้วเพิ่นเห็นรถแปลกหน้าเพิ่นอยากคุยนำ ตามนี้นะครับ แยกคลองรัง แยกคลองรัง เขาตามมาตั้งแต่นู่นเลยไฟแดงศรีมหาโพธิ์ ออกจากป้อมเลย จะแซงก็ไม่แซง ปาดซ้ายปาดขวา ถึงไฟแดงอะ คลองล้างอะ ท่านก็โบกให้จอด แต่เผอิญว่าท่านมาคนเดียว สอบถามก็อย่างที่ท่านได้ฟังได้ยินนั่นแหละครับ เป็นจะได้น้อไปน้อ คือสิได้พี่น้องทั้งที่นี่ ถ้าสิได้คือเป็นได้พี่น้องทั้งปราจีนทั้งหลายเนาะ